เนี่ยอย่างอย่างความคิดของผมนะครับ การติดตั้งวงเงินแสนกว่าบาทเนี่ย ถ้าถ้าเราพูดในฐานะของการกู้เงินมาติดนะครับหนึ่งแสนบาทเนี่ยถ้าเราเสียดอกเบี้ยแบงก์ก็ประมาณพันสอง
ครับ
พันสองเนี่ยจริงๆแล้วพี่พี่บังขับไป อะไรเงี้ยประเทศกลับมาก็คืนละ
คุ้มแล้วฮะ
พันสองคืนมาแล้วถูกไหมเพราะเพราะพี่บังใช้สี่ร้อยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ฮะ
ฮะ แต่ทีนี้คนก็บอกว่าเอ๊ะระบบผมมันไม่คุ้มโอ้โหกว่าจะคืนทุนต้องเป็นสิบเดือน ทีนี้ ผมผมบอกว่าถ้าจะให้คืนแสนหนึ่งก็คืนในสิบเดือนผมก็ว่าเขาคุ้มนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมไม่หายคิดอย่างนั้น จริงๆแล้วเนี่ยเรากู้เงินหนึ่งแสนบาทเหมือนกับเรากู้มาซื้อรถเนี่ย หนึ่งแสนบาทคุณเสียดอกเท่าไหร่อ่ะใช่ไหม
ใช่ฮะ
แต่กู้แก๊สนี่แสนกว่าบาทเสียดอกเดือนละพันสอง พันสองนี่คุณขับรถไประยองไปกลับก็คืนแล้วนะ
คืนแล้วครับ
ฮะแล้วพี่บังคิดว่ายังไงเนี่ยไอ้ไอ้ที่เขาคิดกันเนี่ยมันถูกหรือผิดครับ
ถามความรู้สึกผมก่อนแต่ก่อนนั้น
ครับครับ ฮะ
ถามว่าเงินแสนกว่าบาทไม่ใช่ว่าผมไม่ใช่ว่าผมจะจะมั่งมีหรือจะรวยอะไรใช่ไหมนะคือผมมาคิดระยะยาว
ฮะ ครับ
ถ้าเกิดทุกคนแม้กระทั่งคนที่ท่านผู้ชมที่กำลังดูอยู่นะฮะผมอยากจะบอกเลย
ครับ
แค่หลังจากที่คุณดูแล้วคุณจับรถเมื่อไหร่คุณต้องนึกถึงเชื้อเพลิงถูกต้องไหม
ครับครับ
แน่นอนที่สุดเงินที่คุณเสียไปเนี่ยแบงค์จะเป็นสามร้อยห้าร้อยพันหนึ่งอะไรก็แล้วแต่คุณลงรวมเดือนนั้นคุณเสียเท่าไหร่
ครับ ครับ
แต่ถ้าคุณใช้ตรงนี้คุณปัดตรงนี้ไปคุณไม่ต้องคิดอะไรแล้วแต่ระบบอะไรก็แล้วแต่นะ คุณจะลืมจริงๆว่าสามเดือนนั้นคุณอยากจะบอกเลยว่าเงินแสนกว่าบาทเนี่ยคุณน่าจะไปให้เขาอีกซะอีกซ้ำมันเหลือจริงๆมันเหลือจริง
โอ้พี่บังคิดขนาดนี้แหมผม สำหรับผมนี่นะผมขอแค่นี้พี่บัง
ๆอืม
สมมุติพี่บังใช้เดือนหนึ่งสักสองหมื่นสามหมื่นเนี่ยนะ
ครับผม
พี่บังมาติดผ่อนกับผมนะ
ครับ
พี่บังสมมติพี่ใช้เดือนสามหมื่นนะพี่พี่บังติดกับผมเนี่ยพี่จะพี่บังก็เหลือค่าใช้จ่ายหมื่นหนึ่ง นะครับ
ครับผม
แล้วก็ ผ่อนผมหมื่นหนึ่งนั่นหมายความว่าพี่บังเหลือใช้อีกหมื่นหนึ่งนะ
เหลือใช้ดิฮะ
โดยโดยที่พี่บังไม่ต้องลงทุนเลย
เหลือใช้
ครับ
เอาเอาธรรมดาคือคือเราเอาเงินเอาเงินให้ให้ให้เด็กปั๊มไป
ครับ
นะฮะแต่ละครั้งนั่นน่ะเราเก็บมาเก็บมาเสี้ยวเดียวเอง
ครับ ครับ
ให้ทางนี้ได้แล้ว
ครับ
ถึงว่าไม่ต้องคิด
ครับ
สาเหตุที่ไม่ต้องคิดผมคิดแล้วนะ
ครับ
เพราะอย่าลืมนะตรงนี้มันจำเป็นทุกคนจำเป็นต้องต้องต้องจ่ายนะฮะ
ครับ
ไม่ใช่ว่ามามามาจ่ายตรงตรงระบบตรงนี้อย่างเดียว
ครับ
ไม่จ่ายตรงนี้คุณอย่ายิ่งยิ่งคุณช้าคุณยิ่งเสียเยอะกว่า
รถคุณไปไม่ได้ครับ ครับ ครับก็หลายๆรายอย่างอย่างที่พี่บังก็เห็นอยู่ว่า พี่บังมีเพื่อนฝูงในวงการเยอะมาก
ครับผม
นะครับบางรายก็คล้ายๆกับ เออผมว่าบางรายอาจจะอาจจะไม่เชื่อพี่บังก็ได้คิดว่าพี่บังมีหุ้นส่วนกับผมหรือเปล่าทำไมเชียร์จัง <laughs> <laughs> เอาผมผมว่าเขาอาจจะคิดยังไงก็ได้นะ
ไม่หรอกฮะคือคนเราฮะอยากจะบอกตรงเลยเลยว่าผมเนี่ย
ฮะ ฮะ
ทำอะไรจริงจัง
ครับ
แล้วก็จะชัดเจนจะทำอะไรก็แล้วแต่ออกมาจากจิตวิญญาณและความรู้สึก
ครับ ครับ
ทำอะไรจะสำเร็จคือผมได้สำเร็จในความรู้สึกผม
ครับ
ผมจะได้มากได้น้อยผมภูมิใจ
ครับ
ผมภูมิใจเมื่อน้ำท่วม เมื่อน้ำท่วมที่ผ่านมาผมก็ใช้ตัวนี้วิ่งไม่เห็นมีปัญหาระบบน้ำระบบอะไรผมไม่มีปัญหาจริง
ครับ ครับรถโดยเฉพาะรถดีเซลเนี่ยเราไม่แคร์เรื่องน้ำใช่ไหมครับอย่างเช่นช่องสามเนี่ยใช้รถอ่าวีโก้เป็นตัว
ๆครับ อ่า
ลุยน้ำตลอดเลยซึ่ง
ใช่
ซึ่งเออผมก็อยากจะถามพี่บังว่าเออเรา เรารถรถรถฟอร์จูเนอร์เรารู้ว่าใช้ได้แหละน้ำท่วมน้ำลุยได้ทุกสภาพแล้วระบบก๊าซเรามีปัญหาไหมครับ
เลยได้ทุกสภาพ ไม่เคยมีปัญหา
ลุยน้ำอย่างไรก็ไม่เคย
ไม่เคยมีปัญหาก็วิ่งปกติเหมือนเดิม
ครับ
วิ่งปกติเหมือนเดิมฮะบางคนเนี่ยอาจจะละอองน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
เอ๊ะพัดลมจะพัดขึ้นไปเจอระบบก๊าซของเราไหมอะไรไหมไม่เคยไม่เคยคำว่าเครื่องจะวิ่งนิ่งตลอดคุณจะปิดแอร์เปิดแอร์อันนี้ความรู้สึกผมนะความรู้ตรงนี้
ครับ ครับ
ผมผมยังไม่แน่แต่ว่าคุยด้วยที่ที่ที่ใช้ที่ใช้ผ่านมาก็คือไม่มีปัญหา
ครับครับ ครับ ครับ
ไม่มีปัญหาเลยจะเปิดแอร์ปิดแอร์อะไรก็แล้วแต่ไม่มีปัญหา
ครับก็โอ้ได้เก็บความรู้ มหาศาลเลยนะครับก็คิดว่าคงเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชม จะมากหรือน้อยนะครับก็ท่านก็ใช้ดุลพินิจกันเองนะครับสำหรับวันนี้เราก็ได้สัมภาษณ์พี่บังแล้วก็พี่บังมีตัวตนนะครับพี่บังเป็นผู้บริหารจากบริษัทซูเลียนนะครับเป็นผู้บริหารระดับสูงนะครับก็พี่บังก็ยินดีที่จะให้ เบอร์สำหรับที่จะถามข้อมูลหรือว่าจะกิ้งกลางขอพี่บังว่าเออไปเจอกันตรงไหนจะขอทดสอบรถหน่อยอะไรได้ไหมไม่ไม่ทราบว่าพี่บังจะมีอะไรขัดข้องไหมครับ
ครับได้เลยครับก็ถ้าเกิดว่ามีปัญหาหรืออยากจะดูรถหรือว่าอยากจะถามความรู้สึกนะฮะหลายๆด้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมก็เป็นผู้บริหารการขายนะในในระดับสูงแล้วก็โดยเฉพาะทำธุรกิจนะฮะหลายๆด้านเดี๋ยวรถลุยคุณมีรถปิกอัพรถอะไรผมก็มีธุรกิจขายไก่ขายวัว
ครับ ครับ
นะฮะอยู่ด้วยอยู่ตลาดนะฮะแล้วก็ลุยอย่างนี้ลุยแล้วก็ชอบคือชอบสมบุกสมบัน
ครับ
ขึ้นเขาลงห้วย
ครับ
นะฮะก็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 ยัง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 ยืนยัน
สมมุติว่าถ้าถ้าถ้าฉกฉกฉวยโอกาสนะครับในระหว่างพี่พี่บังขึ้นฉกขึ้นเขาลงห้วยอะไรขอนั่งรถไปด้วยว่าเออรถพี่บังประหยัดจริงหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ยืนยัน โอ้ ยินดีต้อนรับเลยฮะ
อ่าฮะ
เพราะว่าผมเป็นคนที่ว่า สนุกนะฮะเป็นคนที่สนุกคือไม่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 ซีเรียสเพราะว่าชอบนะฮะชอบทำงานแบบ
ครับ ก็พี่บังก็เป็นคนชอบช่วยเหลือสังคมนะครับแล้วก็
ชอบช่วยเหลือครับ
ในช่วงที่น้ำท่วม แบบแบบฮาลือโหดนะครับก็พี่บังเองก็ทิ้งบ้านทิ้งช่องนะครับไปช่วยเหลือสังคม ไปแจกอาหารไป ถือว่าเป็นคนมีน้ำจิตน้ำใจงามนะครับแล้วก็เป็นนักธุรกิจด้วยนะครับก็ถือว่าพี่บังเป็นคนมุสลิมนะครับเป็นคนที่พูดอะไรจะต้องรับผิดชอบในคำพูดถึงแม้ว่า
ครับผม
ใครจะเห็นไม่เห็นพี่บังก็จะไม่ ไม่ใช้คำพูดอะไรที่ไม่เป็นจริงนะครับ ครับก็ ไปพิสูจน์กับพี่บังได้นะครับพี่บังยินดีที่จะให้ คำแนะนำทุกๆด้านว่าข้อดีเป็นอย่างไรข้อเสียเป็นอย่างไรนะครับถ้าจะดีที่สุดก็คือว่าไปพบพี่บังในขณะที่พี่บังเดินทางไปไหนแล้วก็เกาะ พี่บังไปด้วยถ้าเป็นสุภาพดีจะสุภาพสตรีจะอันตรายไหมครับไปกับพี่บังเนี่ย
อ๋อไม่อันตรายครับเพราะว่าเพราะว่าเราทุกคนคือพี่น้องกัน
ไม่อันตรายใช่ไหมครับ พี่น้องกันนะครับ
นะครับและโดยเฉพาะเราก็ต้องเออ
ครับ พี่บังเป็นสุภาพบุรุษนะครับ
ครับผมชี้แนะชี้แนะได้
<laughs> ครับครับก็ขอเบอร์โทรพี่บังอีกสักครั้งนะครับ
ครับ ครับก็ติดต่อได้
ชื่อชื่อก่อนนะครับชื่อชื่อ
ผมศักดิ์ชัยฮะศักดิ์ชัยพิมพ์ตระกูลฮะ
ศักดิ์ชัยนะครับ พิมพ์ตระกูลนะครับฮะ
พิมพ์ตระกูลนะฮะเรียกสั้นๆว่าพี่บังครับก็
พี่บังครับฮะ
ก็ทำงานหลายด้านอาจจะชี้แนะได้ทุกอย่างแต่รีบตัดสินใจนะฮะ
ครับ
สาเหตุที่ว่ารีบตัดสินใจเชื่อผมเถอะฮะถ้าเรามั่นใจเราการตัดสินใจอันนี้ไม่ใช่ธุรกิจนะครับ
ครับ
คือเพื่อตัวเราและครอบครัวของเรา
ครับ
ผมอยากจะบอกให้คุณรีบตัดสินใจเลยถ้าเกิดคุณยังใช้รถอยู่
ครับ
เงินคุณจะออกไปเรื่อยๆออกไปเรื่อยๆจากที่คุณจะมีรถคันหนึ่งนะฮะคุณจะไม่มีอะไรเลยแต่เมื่อคุณใช้ระบบนี้แล้วคุณอาจจะต่อยอดจะเป็นอสังหาเป็นบ้านเป็นที่ดินเป็นสวนอะไรก็แล้วแต่
ครับ ครับ ครับ
ผมเชื่อมั่นเหลือเกินนะครับ
ครับครับ
ให้คุณรีบตัดสินใจครับผม
ก็ ก็อีกอีกนิดนึงนะครับขอขอแทรกนิดนึงนะครับ
ครับ
ว่าอย่างทุกวันนี้นะครับ ท่านผู้ใช้รถเนี่ย ท่านใช้รถทุกวันนี้ อ่าผมพูดแล้วอาจจะตกใจนะครับท่านใช้ดอกเบี้ยร้อยละร้อยละสองร้อยนะครับไม่ใช่ร้อยละบาทห้าสิบนะครับ
ครับ
พี่บังเข้าใจไหมครับร้อยละสองร้อยนะครับเพราะว่าสามหมื่นเหลือหมื่นหนึ่งนั่นหมายความว่าดอกเบี้ยร้อยละสองร้อยถูกไหมครับพี่บัง
ถูกต้องครับผม
ครับ ถ้าท่านได้ยินบอกว่าท่านกำลังใช้ดอกเบี้ยร้อยละสองร้อยในการเติมน้ำมัน ท่านจะเป็นลมครับ
รีบ
รีบมาติดเงินผ่อนนะครับเหลือแค่บาทยี่สิบบาทห้าสิบดอกเบี้ยนะครับ ติดเงินผ่อนเลยครับคุ้มค่าแน่นอนนะครับ ครับก็ ท้ายนี้ก็ขอเบอร์โทรพี่บังเลยครับ
ครับก็เบอร์โทรผมนะฮะศูนย์แปดหก
ครับ
สามศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งสองครับผม
ครับครับขอบคุณพี่บังมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห